คุณผู้ชมครับเห็นบอกว่าเมื่อคืนนี้ตำรวจสภ.โป่งน้ำร้อนมีการไปวิสามัญชื่อว่านายอนุชาเป็นผู้ต้องหาเกี่ยวกับคดียาเสพติดนะฮะแล้วเบื้องต้นตอนที่ไปล้อมจับเนี่ยเห็นบอกว่าเปิดฉากยิงกับตำรวจด้วยมีทางเจ้าที่ตำรวจหนึ่งนายใช่ไหมที่ได้รับบาดเจ็บสุดท้ายตำรวจยิงโต้กลับครับเพราะว่าดาบตำรวจประภาจักรถูกยิงส่วนนายอนุชาถูกยิงสวนก็อย่างที่ทราบระหว่างมือปืนกับตำรวจ ตำรวจรอดมือปืนตายและหลังจากนั้นตำรวจไปตรวจที่ศพไปเจอยาบ้านะฮะสี่ร้อยสามสิบสองเม็ดแล้วก็ปืนเห็นบอกว่าจากการตรวจสอบเนี่ยมันมีปืนถึงเก้ากระบอกเลยเหรอเพราะเข้าไปปิดล้อมบ้านแล้วมันยิงสู้ฮะปืนเก้ากระบอกนะฮะกระสุนเนี่ยเกือบร้อยนัดคุณผู้ชมฮะหลังจากเกิดเรื่องพอตำรวจวิสามัญนายอนุชาล่าสุดวันนี้ทีมข่าวช่องแปดลงไปติดตามเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นที่จันทบุรีเราไปเจอกับแม่ของอนุชาก็คือป้านงเราถามบอกป้านงทำไมลูกชายมีอาวุธปืนเยอะขนาดนี้แล้วจริงหรือเปล่าไปยิงสู้กับตำรวจ
อืมใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ป้าแกบอกว่าเอาจริงคือเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยป้าแกติดใจไหม
คือแกบอกว่าก็ไม่ได้ติดใจเพราะว่าเข้าใจว่าลูกลูกตัวเองเนี่ยเดินทางผิดแต่กรณีที่ว่าลูกชายมีอาวุธสงครามจำนวนมากกับค้ายาเสพติดเอาจริงๆคุณป้านงบอกไม่รู้เลยนะคะเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยป้าอยู่บ้านอีกคนละหลังกันจนกระทั่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านโทรมาบอกนี่แหละว่าลูกชายถูกตำรวจล้อมจับป้ารีบเดินทางมาที่จุดเกิดเหตุทันทีแต่ยังไม่ทันถึงปรากฏว่าผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกว่าลูกชายโดนตำรวจยิงสาหัสส่งโรงพยาบาลแล้วถึงแล้วก็มาเสียชีวิตในเวลาต่อมาแกบอกแกไม่ติดใจการทำงานของตำรวจค่ะเพราะว่าหลังจากไปเจอทั้งอาวุธทั้งยาเสพติดจำนวนมากแกก็ยอมรับว่าลูก
อืม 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 นี่ คือป้าใช้คำว่าถ้าเมื่อลูกเลือกทางนี้ลูกก็ต้องจบแบบนี้
เดินทางผิด ค่ะ
แม่เข้าใจ
ไม่รู้เขาก็พฤติกรรมเขาก็ดีๆที่ไปอยู่เดือนกว่าพ่อแม่ไปค้างอยู่โน่น
ครับ
ไปทำนาดำนาเนี่ยก็มอบให้ลูก
ครับ
ดูแลสวนให้น้ำพ่นยาลำไยทุเรียนเขาก็ทำปกติ
อืม ครับ ครับ
เขาก็ ไม่เห็นเป็นไรนี่กับพี่กับน้องเหมือนกันก็ดีๆอยู่นะคือ
ครับ
ก็คนมันคนหนุ่มเนาะเวลาถ้าออกไปเราก็ไม่รู้ว่าเขาไปไหนนี่แหละเราก็ติดต่อลูกก็ติดต่อไม่ได้
ครับ อืม
ติดต่อไม่ได้ทีนี้เราก็ก็โทรบอกเขาอยู่ว่าติดต่อเขาไม่ได้นะผู้ช่วยอ่า
ครับ อืม ครับ
คนผู้ช่วยนี่แหละโทรไปบอกเขาเขาเขาบอกว่า
ครับอา
พ่อคุณพ่อ ตอนนี้น้องจับน้องได้แล้วนะ
อืม
เอาสว่างเอาน้องไปโรงพยาบาลแล้วอ้าวทำไมอ่ะไอ้แม่ก็แสกไปเนาะทำไมอ่ะ น้องโดนยิง
อืม
อ้าว ถ้าโดนยิงก็สาหัสเลยที่นี่ก็ว่างี้เนาะเราก็เขาว่าไม่มากหรอกแผลนิดหน่อยเขาว่างี้
ครับ อืม
แต่ไม่ใช่
แต่ก็ ก็ลูกชายก็เสียในเวลาต่อมา ตอนที่ทราบว่าลูกชายเสียแล้วรู้สึกไงบ้างครับ
มันกด ขาก็สุดเนี่ยสุด
ครับ
เลยอ่ะมัน
ขณะเดียวกันชาวบ้านนาทีดวลปืนระหว่างคนค้ายามีเก้ากระบอกใช่ไหมกับตำรวจซึ่งเป็นในดาบหนึ่งกระบอกปรากฏชาวบ้านบอกได้ยินเสียงปืนเจ็ดนัดซ้อนเลยเหรอ
ใช่ค่ะ บอกว่าได้ยินเสียงปืน เจ็ดแปด นัดก่อนจะมารู้ว่าอนุชาถูกยิงบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณนาค่ะ เป็นชาวบ้านในพื้นที่บอกว่า เอ๊ะดูๆก่อนหน้านี้อนุชาก็ไม่ได้มีท่าทีจะค้ายาหรืออาวุธสงครามแต่อย่างใดแล้วไม่มีใครสงสัยเลยคนแถวนั้นนะคะ เพราะว่าอนุชาก็เป็นเพื่อนบ้านที่ดี ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้กับคนแถวนั้นแต่อย่างใดค่ะ มีเสียงป้านาค่ะ
ทีแรกสามคัน
ครับ
พอหลังๆมานับไม่ถ้วนมืดนี่ รถจอดจากนี่ถึงหน้าบ้านเลย
โอ้โฮ มาเยอะมากเลยใช่ไหมครับ?
เมื่อคืน โอ้
อืม
ไม่รู้จักส่วนไหนต่อส่วนไหนเยอะเยอะเยอะอยู่ทั้งรถตู้รถ
อืม เสียงปืนดังรัวสนั่นเลยไหมครับ หรือว่ายังไงครับ?
มันก็ไม่ ไม่รู้นะมันอยู่ไกลก็ได้ยินว่าประมาณหกเจ็ดนัดแต่ไอ้ไอ้รัวน่ะคนคนอยู่บ้านโน้นเขาก็ว่าเขาได้ยินแต่มันอยู่นี่มันก็ไกลหน่อย
อืม อืม
คุณผู้ชมครับไหนขอเปิดภาพของกลางเมื่อกี้ปืนของคนค้ายา
อืม
นี่คือกระท่อมที่เขาโดนยิงนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ตายคากระท่อมไหนเปิดของกลางปืนเยอะมากนะฮะ
ค่ะ
และที่เรียงมีทั้งปืนสั้นปืนยาวเต็มไปหมดเลยนี่ฮะแล้วก็ค้ายาด้วยนี่นึกไม่ออกเลยว่าถ้าเกิดหลอนขึ้นมาอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ อ่ะตำรวจถือว่า ทำประโยชน์ อีกหนึ่งคดี